เขาไม่ใช่ลูกน้องของนายพลดังตามที่สื่อหลายสำนักได้เสนอข่าวออกไปแต่เขาเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของตำรวจที่มีฉายาว่ามือปราบยมบาลตะวันตกแต่ที่ถูกเหมารวมว่าเป็นลูกน้องของนายพลคนดังเพราะไปมีชื่อทำคดีอุ้มฆ่าตระกูลศรีธนขันธ์ที่ว่าพัวพันกับคดีเพชรซาอุจนกลายเป็นคดีสะเทือนขวัญโด่งดังไปทั่วประเทศในปี 2532 แต่ก่อนหน้านี้เขาก่อเหตุฆ่าโหดสะเทือนขวัญมาตลอดแต่มาเกมคดีนี้ติดคุกพร้อมกับนายพลคนดังข้อมูลจากผู้คว่ำวอดแวดวงนักสืบพันตำรวจโทพันศักดิ์มงคลศิลป์หรือนายพันศักดิ์อดีตตำรวจรู้จักกันดีในแวดวงผู้มีอิทธิพลกับฉายาหัวหน้าซุ้มมือปืนลำดับต้นๆของภาคตะวันออกเคยก่อคดีอุ้มฆ่าสิบโทสมเกียรติน้อยเล็กหรือสิบโทโนตอดีตมือปืนคนดังคดีอุ้มฆ่ากำนันประเชิญบุญปราโมทคดีอุ้มฆ่านางตรีนุชบุญทวีภรรยาอดีตสมาชิกสภาจังหวัดปราจีนบุรีย้อนไปเมื่อประมาณปี 2532 สมัยนั้นภาคตะวันออกยังเต็มไปด้วยผู้มีอิทธิพลมืดเกิดเหตุฆ่านองเลือดกันตลอดทั้งปีปมขัดแย้งผลประโยชน์และไม่พอใจกันตามประสานักเลงเจ้าพ่อแถมการจับกุมตัวผู้ต้องหาในวันนั้นเป็นไปด้วยความยากลำบากขณะเดียวกันพันตำรวจโทพันศักดิ์มงคลศิลป์ถือเป็นตำรวจสายดำฆ่าโหดและผ่านการก่อเหตุฆ่ารัดคอสิบโทโนตซึ่งในสมัยนั้นสิบโทโนตที่ว่าโหดสุดๆแล้วยังสู้พันตำรวจโทพันศักดิ์ไม่ได้เลยระหว่างที่พันตำรวจโทพันศักดิ์ดำรงตำแหน่งสารวัตรสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองปราจีนบุรีเขาถูกกล่าวหาว่าเป็นหัวหน้าชุดอุ้มฆ่านางดาราวดีและเด็กชายเสรีภรรยาและบุตรของนายสันติศรีธนขันธ์ที่พัวพันกับคดีเพชรซาอุเมื่อปี 2532 ในวันนั้นเขาให้การพาดพิงถึงพลตำรวจโทชลอเกิดเทศระบุเป็นหัวหน้าทีมคลี่คลายคดีว่าเป็นผู้สั่งการกระทั่งศาลฎีกาพิพากษาประหารชีวิตพลตำรวจโทชลอส่วนพันตำรวจโทพันศักดิ์ให้การเป็นประโยชน์จึงได้รับการลดหย่อนโทษเหลือจำคุก 40 ปีอย่างไรก็ตามข้อมูลจากตำรวจคนสนิทระบุชัดเจนว่าพลตำรวจโทชลอเกิดเทศไม่ได้เป็นหัวหน้าเขาโดยตรงแต่คนที่รู้จักคุ้นเคยใช้งานพันตำรวจโทพันศักดิ์ในยุคนั้นเป็นตำรวจยศใหญ่มีฉายาว่ามือปราบยมบาลตะวันตกเขาเป็นนักฆ่ารุ่นเก่าอยู่ในคุกนานหลายปีไม่รู้เทคโนโลยีความทันสมัยของประเทศพอพ้นโทษออกมาปี 2555 ก็หาทำอาชีพรับจ้างในจังหวัดสระแก้วจากนั้นก็ก่อคดีอุ้มฆ่าเผานั่งยางเสี่ยอ้วนตามคำสั่งผู้ขัดแย้งผลประโยชน์ในตลาดโรงเกลือกล้องวงจรปิดหลักฐานทุกๆอย่างในการนำสืบเชื่อมโยงไปถึงตัวเขาทั้งหมดเขาไม่ได้มีการระมัดระวังตัวเพราะไม่รู้ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีนอกคุกนำสู่การถูกจับกุมตัวยังบ้านพักสุดท้ายก็ได้ประกันตัวและหนีประกันกระทั่งต่อมาศาลพิพากษาประหารชีวิตเมื่อปี 2558 แม้ศาลจังหวัดสระแก้วจะมีคำพิพากษาให้ประหารชีวิตในคดีอุ้มฆ่าและเผานั่งยางนายชัยชนะหมายงานหรือเสี่ยอ้วนโรงเกลือเจ้าของธุรกิจนำเข้าและส่งออกชายแดนไทยกัมพูชาในปี 2558 แต่เพียง 3 ปีให้หลังจากคดีนี้พันตำรวจโทพันศักดิ์ก็ตกเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดีรับจ้างฆ่าเสี่ยปั๊มอีกครั้งเมื่อปี 2558 ตำรวจหลายหน่วยงานพยายามติดตามจับกุมผู้ต้องหารายนี้แม้กระทั่งนักสืบมือฉมังของกองปราบปรามเองก็ยังไม่สามารถติดตามแกะรอยกลับมาดำเนินคดีได้ตามไปที่บ้านสอบปากคำญาติพี่น้องก็บอกปัดเพียงไม่รู้ไม่เห็นและไม่สามารถมีอะไรเชื่อมโยงนำไปสู่การจับตัวได้เบาะแสในครั้งนั้นตำรวจทราบเพียงว่าเขามีความสัมพันธ์อันดีและเดินทางเข้าออกไทยและกัมพูชาบ่อยครั้งแต่ไม่เคยถูกด่านตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจับกุมเป็นไปได้ว่าอาจจะหลบหนีออกเส้นทางธรรมชาติส่วนปมที่ยังไขกันไม่ออกคือทำไมทางกัมพูชาไม่ให้ความร่วมมือในการติดตามจับกุมกลับมาดำเนินคดีทั้งที่เป็นผู้ต้องหาก่อคดีร้ายแรงต่อมาปลายปี 2561 ก็ก่อเหตุซ้ำในคดีลักลอบสังหารเจ้าของปั๊มน้ำมันกลางเมืองสระแก้วซึ่งทางตำรวจภูธรเมืองสระแก้วให้ข้อมูลว่ามีหลักฐานที่เชื่อมไปถึงตัวพันตำรวจโทพันศักดิ์เป็นผู้ลั่นไกสังหารนายประชาวรทัศน์เจ้าของปั๊มน้ำมันศรีสุวรรณรุ่งเรืองและยิงนางปริดาวรทัศน์ภรรยาบาดเจ็บโดยมีพวกอีก4คนสนับสนุนหลังได้รับการจ้างวานฆ่าจากอดีตเจ้าของปั๊มน้ำมันที่เกิดเหตุเนื่องจากไม่พอใจที่ผู้เสียชีวิตไม่ยอมขายที่ดินคืนให้น่าสงสัยไหมหลังเหตุการณ์ฆ่าเสี่ยปั๊มเกิดขึ้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจากหลายหน่วยงานประสานกำลังหวังจับกุมพันตำรวจโทพันศักดิ์แต่ก็ไม่สามารถแตะไปถึงตัวเขาและเพื่อนร่วมกระบวนการได้หากย้อนไปเมื่อหลายสิบปีก่อนตำรวจสมัยนั้นเขารู้กันว่าผู้ต้องหารายนี้ถูกยืมมือขึ้นมาฆ่าเพื่อชาติฆ่าแล้วรอดพ้นคดีฆ่าแล้วได้รับการประกันตัวกระทั่งล่าสุดฆ่าแล้วยังหนีรอดไปได้ตลอดว่ากันว่าการฆ่าเพื่อชาติผู้ที่ถูกฆ่าก็ไม่ใช่คนดีมาจากไหนเป็นโจรผู้ร้ายรายหนึ่งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือรัฐบาลยุคนั้นต้องการกำจัด หากจะให้ย้อนเรื่องราวกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อนถึงประเด็นฆ่าเพื่อชาติในวันนี้คงไม่เหลือข้อมูลอะไรให้ตรวจสอบเพราะนานมากแต่คำพูดวลีดังกล่าวโด่งดังมากในแวดวงตำรวจและบรรดาซุ้มมือปืนเรื่องราวยืดยาวนานมาจนถึงวันนี้คงหาตัวตนคนยืนยันที่ชัดเจนไม่ได้แน่ๆว่าใครอยู่เบื้องหลังการฆ่าในแต่ละครั้งของพันตำรวจโทพันศักดิ์เพราะท้ายที่สุดคำพูดวลีสวยๆที่ปรากฏขึ้นมาในยุคสมัยนั้นอาจไม่มีมูลความจริงแม้สักเรื่องเดียวคุณว่ามันบังเอิญหรือเปล่า สมัยนั้นเขาพ้นคุกออกมาเพราะให้การเป็นประโยชน์ต่อเจ้าหน้าที่กระทั่งมาได้รับการประกันตัวฆ่าเผาเสียโรงเกลือหนีหายไป 2-3 ปีตำรวจมือฉมังเก่งๆระดับกองปราบปรามยังแกะรอยจับไม่ได้ปล่อยให้ยกทัพกลับมาก่อเหตุอีกก็ไม่รู้ว่าครั้งนี้ตำรวจไทยจะจับได้ไหมหากหนีไปกบดานอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านจริงอย่างว่าทางรัฐบาลไทยจะไม่มี connection ในการขอความช่วยเหลือตามตัวกลับมาเชียวหรือในเมื่อคดีอื่นๆก็เคยลากคอกลับมาได้ตั้งเยอะแยะในวันนี้แตกต่างจากหลายสิบปีก่อนจึงเป็นไปได้ว่าการลงมือฆ่าตามใบสั่งของเขาอาจจะเป็นการฆ่าเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองแต่ที่เราไม่รู้ใครคือผู้มีบารมีคอยช่วยเหลือให้หลบหนีซึ่งผู้มีบารมีคนนั้นอาจไม่ได้อยู่เบื้องหลังการก่อเหตุแต่ช่วยเพราะเคยใช้งานกันมาก่อนก็เป็นได้ที่สุดแล้วทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ส่งมือดีระดับนายพลที่เหมือนดังว่ามีความคุ้นเคยโตทันกันในยุคสมัยนั้นลงพื้นที่นำทีมตำรวจหลายหน่วยสืบสาวคดีว่ากันว่ารอบนี้หากตามตัวเจอต้องจับตายเพื่อไม่ให้มีการก่อเหตุสะเทือนขวัญซ้ำซากขึ้นอีกแต่ถ้าตำรวจตามตัวไม่เจอปล่อยให้หนีหายจนอาจจะวนกลับมาก่อเหตุใหม่ในครั้งต่อไปวลีสวยๆที่บอกว่าฆ่าเพื่อชาติอาจเป็นคำพูดที่มีมูลความจริงหรือปมลับบางอย่างที่ทำให้ตำรวจไม่สามารถจับตัวพันตำรวจโทพันศักดิ์มงคลศิลป์ได้ไม่ว่าจะก่อคดีสะเทือนขวัญยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ตาม